กว่าจะฮอดนั้น รวมเบิดว่าจะฮอดจัก15 ศอก
บ่ฮอดชวนมันไหนติ
โอ้ย
เอ๊ะ
ว่าทางนี้มันน่ะ
แต่ว่าขายดี
เลย เอาป้าดูเงยเนาะเปิดคลิปเปิด ภาพมากับพอดีเฒ่าปู่เราเอาหมักแตงมาอีกแล้วเนาะ
เอาซื้อไข่มาละ
เอามาจากถุงมือนี่เอาเหียไปน้ำอีกยัดจนบ่มีหม่องยัดแล้วเนาะ
แม่ว่า แม่ไว้ดำหน้าดีกว่าแล้วเราอ่ะ
ได้มา5ถุงบ่6ถุงเนาะ ได้มา6ถุง หมากปลายมันพี่น้องเอ้ยมันก็เลยแบบว่าคลอนคอนแคนแน่เนาะแต่ว่าเราเฮ็ดมาจนเต็มพุ่นละพี่น้องเอ้ย
หลายอยู่เนาะ
จัดอัดมาจนแน่นจนเต็มเลย มื้อนี้ไล่6ถุงมื้อนี้
มันมอง
โดย สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย
มันหัวมันเลยนี่ห้างนั่นมัน
พวกทางตลาดก็กำลังเลิกเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกำลังฮุบเครื่องฮุบของเมื่อ
เป็นนั่นแหละ ว่ามันเป็นหัวห้างมันเดินได้
ได้สีเขียวที่เอาไว้ต้องไปนะ
เอายันเวิร์ดน้ำเจ้านะ
ว่าใช่
<laughs> บ่ได้ขายให้ไว้แล้วขายให้เจ้านะ
เอาเครื่องอะไรเนี่ย
โดยเอาอย่างน้อเลือกเบิ่งเด้อเป็นลูกค้าประเดิมให้ตอนเช้าบ่มื้อนี้ <laughs> ไว้หั่นน่ะเดี๋ยวคิดเงินให้ มาสวยโพดเนาะตู้ไอ้เนาะอันอาหารดื่มได้เคยเว้าพ่อตู้อ้วน ปู่อานนท์เป็นพ่อตู้น้ำกันเบิดโดยสบายดีไม่ปุ้งพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เอาแกงมาขายอีกแล้วมันนี่
โดย <laughs> ปู่อานนท์เอาหมักแตงมามื้อนี้หน่อยก็เก่าเนาะมื้อนี้เนาะ
มันแตง น้อยก็แล้วมันนี่มันเบิดปานมันแหละ
ยังเหลืออยู่6ถุงพี่น้องค่ะ
ยังหกถุง
แต่เก่ามาบ่เคยขาด 10 ปลายถุงบางเทื่อก็ 15 บางเทื่อก็20มาจนเต็มโต๊ะมามื้อนี้หน่อยลงหน่อยลง
มันเบิดแล้วบัดนี้ก็บ่ปลูกไม้ก่อน มันนี่ หน่อยลงหน่อยลงแล้วบัดนี้บัดหน้าบ่มีแล้วบัดหน้านี่ มันเบิดเลยนี่
<laughs> พุ่นแล้วรอถ่ายอีกเป็นเดือนพุ่นแล้วที่เดือนปลายพุ่นแล้วสมามีกันเนาะ
ผักบัวนั่นมัน ทำคือว่า มันยาวซ้ำตัวเฮามามื้อนั้นเนี่ยใครอยู่หลายอยู่แต่ว่ามันถึงหยาบเลยนะ
ดอกผักบัวหั่นบ่
มันหยาบแล้วว่ามันขึ้นมาแล้ว หากมันบ่เดินแล้วมันสิก้อยเลยมันก็เลยบ่งามบัดนี้อันดอกมันนั่น
มื้อนั้นเอามางามได้มื้อน่ะ
คือมื้อนั้นบ่เขาก็ดีแล้วเอามาหลาย
แบ่งให้อันเจ้าของโรงสีเพิ่นเนาะสะอ่อนแซวๆแล้วบอกคือบอกมาขายเหรอดอกกันเลย
ครับ อันดอกมันนะ โอ้ยเสียดายเนาะเป็นดุดเด็ดทิ่มน้ำบัวหันน่ะ
เอ้ ยเนาะ เอาหมักแตงพร้อมบ่อุดหนุนให้แน่อุดหนุนได้ขายได้ตู้ <laughs>
แห้งมาเด้
ว่าแสนแห้งมาในระเบิดอยู่ดอกมื้อนี้
มา
แล้วอีกซี่วะดิ
<laughs> ยังอีก4ถุง
เออ ว่าไปได้เติมเลย
แม่นนั่นแหละเอาละ
กินเลยบ่พอแล้ว
คิดเงินเลยเนาะมายืมโทรศัพท์ก่อน
บัดเดียวเด็ดเอาขึ้นมามันยังนั่นหัว
คิดเงินให้ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่แสนอุดหนุนให้ตอนเช้าเนาะออเดอร์
นั่นพอดีทาง
จะว่าเบิดมื้อเบิดเว้นขายซ้ำเจ้าเอานี่ไปจักบ่แสนนี่
แม่แก้วเพิ่น มีเวียกให้ไปมื้อนี้
โอ้โดย
ติดตามเบิ่ง
บ่ได้กระทั่งแม่แก้วนะเนาะทางแม่แก้วเพิ่นอุดหนุนพี่น้องเอ้ยโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเนาะทางแม่เพิ่น
แก้วของชิดสวรรค์พี่น้องเนาะ เพิ่นให้ มีเวียกให้ไปถ้าเบิ่งในคลิปบ่แสน
เด้ออันนี้เป็นรุ่นเบิ่งน้ำคิวว่าแสนเลยเนาะไปเขตใดพี่น้องเอ้ยเอาเป็นมือกล้องให้ข่อยเจ้า
เพิ่นว่าทางแม่ว่าให้เอาเครื่องในห้างน่ะเด้อว่าซั่นเอารถมายังกับว่าซั่น
แขนนี่มัน
ສ່ວນຫຼາຍເປັນເຄື່ອງຄົວນະເນາະ.
ຄຸມເຄື່ອງຄົວແລ້ວ.
ໂດຍ ເລືອກເບິ່ງໂລດເດີ.
ຍັງຢູ່ນະ ບໍ່ຫຼາຍແລ້ວ ໃຫ້ຢູ່.
ເລືອກເອົາເດີ ຕູ້ ບໍ່ເສຍມາຢືນທາງນີ້ກໍໄດ້ ເພິ່ນວ່າ.
ເລືອກເບິ່ງເນາະ.
ແຕ່ຄວາມໄດ້ຜົນ ແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ຫ້າມ ບໍ່ໄດ້ເຫັນນັ້ນແຫຼະ.
ມີນ້ຳປູນ້ຳປາ ແລະເຄື່ອງຄົວ.
ເຄື່ອງຄົວເນາະ ນົວ ເກືອ ນ້ຳຕານ ໝາກພິກໄດ້ເອົາບໍ່? ໝາກພິກ ກະທຽມ.
ເອົາແຕ່ນີ້ກໍໄດ້.
ມັນເປັນຊຸຢູ່ເດ້.
ຄົບເບິດ.
ເອົາບໍ່?
ມັນຢູ່ທາງຫ້ວຍນັ້ນແຫຼະ.
ນີ້ກໍຍັງຖົງໜຶ່ງຢູ່ເນາະ.
ຍັງຖົງໜຶ່ງ.
ໄດ້ບໍ່ເງິນກ່ອນ.
ເອົານີ້ເນາະ ເອົາແນວໜັກລົງຫັ້ນນະ.
ມັນຊ້ຳໃດ.
ມັນຢ້ານມັນຊ້ຳບໍ່?
ໝາກແຕງມັນຊິໄປເອົາລົງ
ບໍ່ເນາະ.
ໄວ້ຕ່າງຫາກກໍໄດ້ໂຕນີ້ນະ.
ຫິ້ວເອົາຕ່າງຫາກກໍໄດ້. ເອົາມ້ວນນີ້ລົງ.
ແຕກມາຕາມງາມັນອີກ ມັນກໍເອົາແຕ່ເຂົາຊິເອົາໄດ້ອີກແລ້ວບາດນີ້.
ຊື້ຊ່ອຍລາວໄປໜ້ອຍເນາະ. ໂອ້ ແຕ່ຊື້ຊ່ອຍແຕ່ພໍວ່າລາວເອົາມາຂາຍ.
ໄປຂາຍຕິ.
ມັນບໍ່ມີໃຜ ມັນນ້ອຍ ຊື້ສົ່ງໃຫ້ລົດ ມາແທ້ ມັນລົງ ມັນຍາວ
ເທື່ອລະຢ່າງ ຢ້ານຫຼົງ.
ແມ່ບໍ່ໄດ້ມາບໍ່ຈ້ະມື້ນີ້?
ບໍ່. ເພິ່ນວ່າເປັນຈະເອົາສົ່ງລົງຕັດຂາມັນ ມັນດານະ.
ໄປໄດ້
ມັນຍາວ
ໄປປ່ຽນແບັດນະ ເປັນໄດ້ໄຄແດ່ບໍ່ບັດນີ້?
ໃຊ່ ມັນຕົກເນາະ.
ມັນກໍເບິດໄປເລື້ອຍໆເນາະ ມັນຄ່ອຍລົດໄປເລື້ອຍໆເນາະ.
ທຳມະດາ
ເພິ່ນເອົາແບັດໂທລະສັບໄປປ່ຽນມາໄດ້ 10 ປີເລີຍເນາະ. ຕັ້ງແຕ່ພ້ອມໂທລະສັບນ້ອຍຂ້ອຍພຸ້ນ.
ໄດ້ໂຕ
ຕັ້ງແຕ່ໂທລະສັບເຮົາຊື້ມາໃຫ້ຕອນນັ້ນພຸ້ນເດ້ ມັນເບິດ ແບັດມັນເສື່ອມ.
5,000 ພໍດີ 10,000 ໄດ້ດານຝາແຝດນະລາວເນາະ.
ແມ່ນບໍ່?
ເກີດຄົນລະເທື່ອກັບຝາແຝດ. ຂອບໃຈເດີ.
ຄືນີ້
ໄປແລ້ວ
ຍັງເຫຼືອແຕ່ນ້ຳຕານ. ໝາກແຕງພ້ອມເນາະ 10 20 ດີ 297,000.
ຍັງເອົາອີກ ເອົາອີກກໍໄດ້.
ເອົາອີກບໍ່? ເອົາເພີ່ມກໍໄດ້ຈ້ະ.
ເອົາເດ້ບາດນີ້ເນາະ.
ເຄື່ອງຄົວບໍ່? ໝາກພິກໝາກພາຍບໍ່? ກະທຽມ ວ່າເອົາໃຫ້ມັນຄົບເລີຍນະ ເຄື່ອງຄົວ ຈະວ່າກະທຽມຕິດໃຫ້ ຊິສັ່ງໃຫ້.
นี่บ่
ปูน
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องบ่เนาะ ปลากระป๋องจักแพ็คหนึงก็ได้
<coughs> ไปถึงได้อยู่ปลากระป๋อง
โอ้มันก็โลนเนาะปลาเนี่ย <laughs> โอ้ญี่ปุ่นบ่ได้กินเนาะ
ไม่เบานะ
ขนาดว่าทางเดียวแล้วก็ถือว่าตัวเก่าบ่
ตัวเก่า
ใช้ได้บัดบ้านออกได้บัด
พัดออกแล้วก็แล้วดอกบัด
มันก็สิไข่บ่รู้บัดนี้เนาะบ่นักปานใด
นักโมปานใด เบิ่งเอาขึ้นก่อน
มาม่าเอายังอยู่บ่
ยังอันนี้
อ๋อมาของแก๊สนึง
พูดแล้วเขาจะ ให้มันเถื่อลงไป
มันขาดแล้วมาซ่อนตรงก่อน
เดี๋ยวให้เขาก็ซ่อนมา เบิ่งในปลากระป๋องใส่กันเด้อ
เรียกมันแกเข้าไปเนี่ยของที่เขา มันเขาได้ยังขาม
447,000
อ๋อ447,000
โดย
โอเคโอเค
พอเนาะ
พอแล้วบัด
พอแล้ว พอแล้วเนาะ
เลย
อันนี้เดี๋ยวซ่อนถุงให้
ดึงมาไม่ได้ไหมเลย เราจะไม่ ดึงไว้เลยนะ ดึง
447,000
โดย
50เลย
ให้ทิป 3,000 บ่ ขอบใจเด้อ โดยอย่างนั้นเนาะ
อ๋อ หมดแตง
ใจขอบใจ มันจะประมาณมันไหนแบบนี้มันเบิดเนาะ
เออปลูกไว้แล้วเนาะ
อันนี้มันต่างกันมันกระเป๋าเนาะ
ใช่ปากมันปากทงมาหน่อยหน่อย
ใส่นี่เนาะ
ใช่ปากทงมันบ่ใช่ปากทงแตง
โอ้ยบ่ยัดใส่ไปได้หรอจะเอาไปใช้รถอะไรก็แล้วหรอกอันนี้นะ
เออหน้าที่
วาดไปไหนก็ได้จะไม่ขาด
ไหนงานไหน
เออใช่ปากทงมันเออยืดออก
โอ้ได้ขายแห้งมาโน่นเนาะนี่
มาเลย
ที่แต่ไม่ได้ลายธงแน่อันนี้
เออเพราะว่าได้กับเพื่อนเล่น
นั้นมันขึ้นมาเลย
เพราะว่าหมากแตงซำนี่พอดีหวานเลยมันพอดีกินแซ่บเลยมันพอดีกินแซ่บหมากแตงซำนี่นะ
พอดี
เอาในมันยังอยู่เลยเหรอ
ยังอยู่
ใน
ยังอยู่ในมันน่ะยังทันได้ปลูก
ยังได้เติบดิ
จะปลูกก็แต่ดอกไม่ขายได้ห่า
แม่นะ
เฮาดึงตัวเนาะเฮาก็ปลูกซ้อนเลยเนาะ
เนี่ยแล้วทำไงมันตายแล้วดึงออกดึงออกมันป้ามันยุบแล้วก็ปลูกเลยแล้ว
ปลูกขึ้นเลยเนาะ
มากมันน้อยมันยังกับมือมันยัง
ไว้กินก่อนดิ
กินก่อน
ผ่าน
แล้วแต่ เบิดเนี่ย
กินเบิดได้แล้วบัดนี้ดิ
ผมว่าอัดมาจนถุงนึงก็บ่ได้หน่อยสิจน
ทงนึงก็แบบว่าดุนแบบว่ายัดใส่จน
บางอย่างก็สิขาดวะ
ยัดใส่จน
ใส่น้อยใส่น้อย
บางอย่างก็สิขาดเนาะ
จะใส่
ยังมันเคยเดียวนั่น
เอากินอยู่เอากิน
ลอง
ขึ้นมา
เล่นๆเนี่ย
ไป
เพื่อจะข้างไม่หรือ
ซี่ถุงเก่ามานี่เจ้ามาใส่ซะแบบ
เออ
ถุงเก่าเจ้ามาใส่
นั่นเลยว่า
เสียไว้ไหมเดี๋ยวสิไปเลยได้บัดนี้
ไปได้บ่
เดี๋ยวเอารถไปเข้าศูนย์ก่อน
งามงามเลย
แล้วเนาะ
เออยังสิเอารถไปเช็คอีกบ่
แม่น
แม่ลูก
ได้บ่ถือได้บ่
หิวไปเดินชิบได้
มันอยู่ คุณกินเมื่อไหร่เนาะ
จักนักหยังนักยาติ
เจ้านมกับนั่นนมขวดใหญ่
โอเคก่อนเดี๋ยวไปเอาเครื่องก่อน
เออ
ได้ดอกบัวเด้ว่ามันขึ้นมาพอดีเพิ่งอยู่
ตู้ยัวเรายันบ่ได้ยันบ้าว่าสุดท้ายแล้วไปเอามาไว้ก่อนเหรอ
มันเบิดเนาะ
เออยังเหลือเถิกอยู่ใต้
เออ เออสบายดี
รอบสุดท้ายนะ
พี่น้อง
โดย
ซื้อหมักแตงซอยปูนุ่นไม่กิน
ไปมากไหมหมด
เอาว่ารอบสุดท้ายได้แล้วบาทนี้เนาะ
ระบาดสุดท้ายซื้อ
จักไหนของเอาใส่เต็มทงเลยยะ
เป็นทงนะยะ
จะมันจักหน่วยที่บ่ได้นับเลยนะ
ยังว่าเลยนะมัน
14บ่พุ่นน่ะยัดใช่จนว่าจนบ่มีหม่องยัดพุ่นแหละ
มันแน่แน่มันแน่ในยานะไม่ได้ว่าเติมเนื้อบ่ได้เป็นน้ำเลย
แกงจืดพัดใช้ไข่มื้อน่ะแซ่บเด้อ
แม่อนุนพัดนู่นน่ะเนาะพัดจะไข่กินกับมันนุ่นมันน่ะแซ่บอยู่ได้นะ
หมากแตงมันอ่อน
ดอกพักมันขึ้นมาพอดีครึ่งนึง
จะลองเล่าล่างได้นี่
มันนี่ห้างมัน
เราขายแล้วมันจะล่างในเขาถูกจับ
ยุบอยู่มันบ่ออกมันบ่ถอนคืนบาดนี่
นี่ต้นนี้แหละ
สิลายอยู่อยู่จะรออยู่มันสิก้อยได้ดอกบัวน่ะ
บ่ได้กับมันออกอันต้นหนึ่งต่อหลอกเดียวนะเนาะ
เนี่ยมันออกดอกแล้วมันนี่
ถ้าเฮาหักออกแล้วก็ไม่แล้วนะเนาะดอกผักบัวนะ
ตัวออกมาหลังมันหักมันแบบยุบแล้วบาดนี่
ผักบัวหัวบ่ผักบัวหัวมันก็อย่างยุบแล้วมันออก
อันนี้จะว่ามันก้อยแล้ว
มันอยากเฒ่าเลยเนาะมันสิก้อยเลย
โอ้ตัวว่า วันนี้มีเด็ด
พอดีเลยนะเนาะบ่ได้ในใหญ่เนาะเราปิดมาแบบพอดีพอดีเด้อ
ทิม มีเด็ดทิมให้มันหัวตึง
ไปเปิดประตูให้ว่าแซนก่อนพี่น้อง
ไป
ได้บ่ เอาอึ๊บ <laughs> สบายแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮาก็ได้เพิ่นเทแล้วเรียบร้อยเลย มีแต่ว่าแปลงอยู่ทางขึ้นทางลงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าตู้อ้วนเราแล้วเวียกเราก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเรายังไปโกนมันอยู่แหละจังสิได้พากันมาขุด เอาท่อวางใส่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะท่อตัวนี้ท่อเก่าน่ะมันน้อยพี่น้องเอ้ย มันระบายน้ำบ่ทันเนาะมันน้อย ต้องได้ใส่ท่อใหญ่แบบคืออันอยู่หน้า ห้านเฮาหันเนาะพี่น้องเอ้ยมันจังระบายน้ำทันเนาะ คักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าแปลงเอาหน้าเฮือนของไผของลาวบัดนี้เนาะ นี่ เพิ่นเทเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ทางก็ได้เนาะ โอเค บาดนี้พี่น้องเอ้ย ทางแม่น้องอานนท์ก็สิได้ล่ำลาไปเด้อ บาดนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ โดย มื้อนี้ก็แดดอยู่เด้ มื้อนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ แดดลมๆ แหน่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย อยู่ฮ้านคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เอา ป้าลุงเอ้ย ก่อนจากกันไปกันเนาะ ก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณทั้งแม่แก้วพ่อสุขหลายๆ เด้อเนาะ ที่อุดหนุนฮ้านค้าแม่น้องอานนท์เนาะ โดย ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อเนาะ สาธุ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเอ้ย